เอ๊ะ เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าทำไมบางคนเนี่ยถึงรวยขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่ดูเหมือนว่าเขาได้ไม่ได้พยายามอะไรมากมายเลย วันนี้เราจะมาไขความลับจากหนังสือเล่มหนึ่งครับ ที่เขาบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นที่วิธีคิดของเราเกี่ยวกับเรื่องเงินนี่แหละครับ ก่อนที่เราจะไปกันต่อนะครับ อยากให้ลองถามใจตัวเองดูสักคำถามหนึ่งก่อน เวลาที่เราพูดถึงการหาเงินเนี่ย ลึกๆแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดี หรือว่าเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจกันแน่ครับ อ่ะคำถามข้อต่อไป อันนี้อาจจะจี้ใจดำหลายๆ คนเลยนะครับ ถ้าเราได้เงินมาง่าย ๆ แบบไม่ต้องเหนื่อยเลยสักนิดเดียวเนี่ย นั่นเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจหรือว่าน่าละอายกันแน่ และคำถามสุดท้ายครับ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะ คนที่หาเงินได้เยอะๆ แบบสบายๆ ในสายตาของเราเนี่ย เขาเป็นคนดีหรือเปล่า ซึ่งคำตอบของคำถามเหล่านี้เลยครับ คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลยที่เราจะคุยกันในวันนี้ เอาละครับ ทีนี้หนังสือเล่มนี้เขาบอกไว้อย่างนี้นะครับว่าไอ้คำตอบที่เราตอบคำถามเมื่อกี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ความคิดเห็นลอยๆนะครับ แต่มันคือตัวที่กำหนดความเป็นจริงทางการเงินของเราเลยทีเดียว มันทำงานเหมือนแม่เหล็กคนละขั้วเลยครับ คือถ้าเรามองว่าเงินเป็นสิ่งไม่ดีนะ เงินมันก็จะผลักตัวเองออกจากเราไปเลย แต่ในทางกลับกัน ถ้าเรามองว่าเงินเป็นเพื่อนที่ดี ต่อให้เราอยู่เฉยๆเลยนะ เงินก็จะอยากวิ่งเข้ามาหาเราเองเลยล่ะครับ เคยได้ยินคนบ่นแบบนี้ไหมครับ โอ้ยเจ้านายไม่เห็นทำอะไรเลย เงินเดือนเยอะกว่าเราอีก เนี่ยแหละครับ คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆ ของทัศนคติที่มองว่า การได้เงินมาง่าย ๆ เนี่ย เป็นเรื่องที่ผิด ซึ่งความเชื่อนี้เองครับ ที่กำลังปิดประตูไม่ให้เงินไหลเข้ามาหาเราอยู่ พอเราเข้าใจเรื่องทัศนคติกันแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาทลายความเชื่อที่ใหญ่ที่สุดกันเลย นั่นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเงินกับความสุขครับ ภาพนี้น่าจะเป็นสิ่งที่พวกเราส่วนใหญ่ถูกสอนกันมาตั้งแต่เด็ก ๆ เลยใช่ไหมครับว่า ถ้าอยากมีความสุขนะ ก็ต้องหาเงินให้ได้เยอะๆเข้าไว้ แต่หนังสือเล่มนี้ครับ กลับบอกให้เราคิดกลับด้านแบบ 180 องศาไปเลย คือมันไม่ใช่เงินที่นำมาซึ่งความสุขนะครับ แต่เป็นความสุขแล้วก็ความสบายใจของเราต่างหากที่จะทำหน้าที่เป็นแม่เหล็ก ดึงดูดเงินเข้ามาหาเรา พูดง่ายๆก็คืออย่างนี้ครับ เป้าหมายที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ใช่การมีตัวเลขในบัญชีเยอะๆนะครับ แต่คือการมีอิสรภาพที่จะสามารถปฏิเสธในสิ่งที่เราไม่อยากทำได้ต่างหาก ในหนังสือเล่มนี้เลยมีคำถามที่ท้าทายความคิดเรามากๆเลยครับ เขาถามว่าถ้าเดือนนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยสักอย่าง คิดว่าตัวเองมีคุณค่าพอที่จะได้รับเงินเดือนเท่าไหร่ คำตอบของคำถามนี้แหละครับ ที่มันจะสะท้อนเลยว่า เรามองเห็นคุณค่าในตัวเองมากแค่ไหน โดยที่ไม่ต้องเอาเรื่องการทำงานหนักมาเกี่ยวข้องเลย แล้วไอ้ทัศนคติลบๆ เกี่ยวกับเงินพวกนี้มันมาจากไหนกันล่ะ ใน part นี้นะครับ เราจะลองย้อนกลับไปสำรวจรากของมันกัน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะซ่อนอยู่ในความทรงจำวัยเด็กของเรานี่เองครับ คือต้องบอกว่าไม่มีใครเกิดมาพร้อมกับความรู้สึกว่าเงินเป็นสิ่งน่ากลัวหรอกนะครับ แต่ว่าเราค่อยๆซึมซับมันมา อาจจะจากคำพูดของพ่อแม่ หรือสถานการณ์การเงินในครอบครัว จนมันกลายเป็นความเชื่อที่ฝังหัวเราไปโดยไม่รู้ตัวเลย และนี่ก็คือ 4 ประโยคทรงพลังครับ ที่หนังสือแนะนำให้เราพูดกับตัวเองบ่อยๆ เพื่อปลดล็อกปมในอดีต มันเหมือนการบอกตัวเองว่า ตอนนี้เราปลอดภัยแล้วนะ ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้ว และที่สำคัญที่สุดเลยคือเราคู่ควรที่จะได้รับเงินและความมั่งคั่งครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่เชื่อว่าทุกคนรอคอยกันแล้ว กับ 15 วิธีเปลี่ยนชีวิตที่จะดึงดูดเงินเข้ามาแบบที่เราอาจจะไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลย ต้องบอกก่อนว่าบางข้ออาจจะฟังดูแปลกมากๆเลยนะ แต่รับรองว่าน่าสนใจแน่นอนครับ นี่คือลิสต์ทั้ง 15 ข้อนะครับ ลองกวาดสายตาดูคร่าวๆก่อน จะเห็นเลยว่ามีตั้งแต่เรื่องการใช้เงิน ไปจนถึงเรื่องความคิด แล้วก็มีบางข้อที่ดูแปลกจนน่าตกใจเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะเลือกเจาะลึกข้อที่น่าสนใจ แล้วก็ทรงพลังเป็นพิเศษ สัก 2-3 ข้อกันครับ ข้อนี้อาจจะขัดกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยได้ยินมาทั้งชีวิตเลยนะครับ ที่ว่าคนรวยคือคนที่ทำงานหนัก แต่หนังสือเล่มนี้กลับบอกว่า การทำงานหนักเกินไปต่างหากที่มันขวางทางรวยของเราอยู่ เพราะว่ากุญแจสำคัญจริง ๆ แล้วเนี่ยคือการทำทุกอย่างด้วยความรู้สึกสบายๆครับ มาดูกันที่ข้อที่อาจจะเรียกได้ว่าแปลกที่สุดข้อหนึ่งเลยก็ได้ครับ ที่เรียกว่าภารกิจศาลเจ้า ซึ่งในหนังสือเนี่ยเขาไม่ได้แค่แนะนำให้บริจาคเงินเฉยๆนะครับ แต่ระบุจำนวนเงินมาแบบเป๊ะๆเลย คือ 2,500 บาท แล้วทำไมต้องบริจาคเงินเยอะขนาดนั้น โดยเฉพาะในตอนที่เรากำลังรู้สึกว่าเงินขาดมืออยู่ เหตุผลทางจิตวิทยามันเป็นแบบนี้ครับ มันคือการพิสูจน์ให้จิตใต้สำนึกของเราเห็นว่า เฮ้ย ฉันมีเงินมากพอที่จะแบ่งปันนะ มันคือการทลายกำแพงความรู้สึกขาดแคลนในใจเราให้พังลงมาเลยครับ และถ้าข้อเมื่อกี้ว่าแปลกแล้วนะครับ ข้อนี้อาจจะทำให้หลายคนอ้าปากค้างไปเลย นิสัยข้อที่ 13 ครับ ลองเรียกแม่ว่ายายแก่ติดกัน 3 รอบ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดแน่นอน แน่นอนว่านี่ไม่ใช่การไม่เคารพนะครับ แต่การกระทำที่ดูเหมือนจะรุนแรงแบบนี้ มันเป็นเหมือนการช็อก ความรู้สึกผิด แล้วก็กรอบความคิดเก่าๆที่พ่อแม่เคยปลูกฝังเราไว้เกี่ยวกับเรื่องเงิน เพื่อให้เราเป็นอิสระจากคำสอนที่คอยฉุดรั้งเราไว้นั่นเองครับ และสุดท้ายนี้นะครับก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่สรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมาในวันนี้ เพื่อให้ทุกคนได้ลองกลับไปถามใจตัวเองดูอีกครั้งครับว่าสำหรับเราแล้ว ความมั่งคั่งที่แท้จริง มันคือตัวเลขในบัญชี หรือว่ามันคือสภาวะของจิตใจกันแน่